อืม อืม ปลาเล็ก ไอตัวที่มันที่พ่อวัดตรงนู้นอ่ะมันอยู่ตรงไหน
ไม่แน่ใจ
เออ
มันไม่มีต่อ
ใช่ไหม
เป็นวังน้ำวนไปดักกันลูกปลาเฉย ก็ ไหนวะ ที่สายมันวิ่งวิ่งวะ
อืม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เหี้ยปลา เฮ้ยพ่อตึงว่ะได้ตึงได้วัดแน่นอน เอาเอา โดนแล้วครับโอ้โหหลังจากตามมานานครับวันนี้ โอ้ย้ำหน่อย เอา โอ้เฮ้ยเข้าต่อด้วยเหรอ ไม่เข้าหนักไง
ไม่หนัก ไม่หนักเท่าไหร่
เอา ดู โอ้โหตามมานานครับ ปลาอยู่แถวบ้านครับไปตั้งไกลครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวไส้ครับหัวไส้ครับดู หัวไส้ครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
โอ้ สี่โลห้าโลครับตัวนี้โอ้ย มาแล้วแต้มแรก โอ้ยกลืนเลยอ่ะ
ลงคอไปเลย
พอ gripper ไม่ได้ออกจากกระเป๋าเลย โอ้ ครับตามหามานานครับวันนี้ ลากแล้วลากอีกลากแล้วลากอีกครับมาเจอหมายนี้เหยื่อแรกโดนเลยครับ ขอบปากครับดูครับ สี่โลครับตัวนี้ โอ้ยโอ้ยใหญ่ว่ะ <laughs> สี่กว่าวะโอ้โห ตัวสวยด้วย
ของแท้
ไม่โดนอะไรมาเลยปลาไม่โดนข่ายไม่โดนอะไรมาเลย ตัวสวยกิ๊บ เรือผ่านเอาเลย <laughs> สเต็ป
ก็บอกแล้วเห็นไหมเขาบอกว่าเรือมาปลาจะกิน
<laughs> ตาม ตามสเต็ป ครับ ผลงานครับ จับดู จับนอนครับ
เฮ้ยใช้ได้เว้ย เฮ้ยใช้ได้นะ
สี่โลกว่า
เฮ้ยหนวดยาวบืดเลย
เอียงเอียงตัวหน่อย จับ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 แต่คีบอะจับน้อยหน่อยเอ๊ะพอจับคีบน้อยๆหน่อย
เดี๋ยวนะ ลงอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่
นี่ เฮ้ยทำเป็นเล่น อะไร ทำเป็นเล่น
อ๋อ งานกูอ่ะ
เอาเหมือนกันเหรอ
ตายเล่นมันเลย